สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับซันนะครับ กับ Sunny ontour ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำบุญ ที่วัดเฉลิมพระเกียรตินี้นะครับ ด้านหน้าของเราเป็นทางเข้า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูด้านหน้ากันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร นี่ น้องก็มาปั่นจักรยาน มีคนมาทำบุญ ฝั่งด้านนี้ด้วย สามารถที่จะนำรถมาจอดด้านนี้ได้นะครับ เพราะว่าที่จอดรถเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่นะครับ ที่จอดรถอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ กว้างอยู่ ไปเดินดู ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่งริมแม่น้ำนะครับ ให้อาหารปลานะทุกคน ให้อาหารปลา ให้ดู นี่ ด้านนู้นนะครับ ไปแม่น้ำซื้อ อาหารปลา ต่างๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ นี่เลย แหล่งท่องเที่ยว ทางน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะมีวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารนะครับ วัดเฉลิมพระเกียรติเป็นอารามหลวงชั้นโทนะครับ ชนิดวรวิหารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้ทรงสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2390 ที่บริเวณป้อมเก่า ป้อมทับทิมสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดเดียวในประเทศไทยที่มีกำแพงล้อมรอบวัดคล้ายพระบรมมหาราชวัง ภายในวัดมีพระอุโบสถที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยจีน มีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม ปัจจุบันเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 นะครับ แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีพระราชพิธีสำคัญต่างๆนะครับ นี่เลยวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เนี่ยมีท่าน้ำนนทบุรีอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลของวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้น มีศาลาการประเรียนอะไรต่างๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีบรรดา เพื่อนๆก็ มาทำบุญกัน เอาปั่นไปเลย โอ้นี่ไง ด้านข้าง เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ นี่เลยนะครับที่บอกว่าเมื่อสักครู่ที่อ่านไปเขามีเป็นกำแพงล้อมรอบกำแพงสูงมากเลย สองฝั่งเลย มีกำแพงล้อมรอบวัดนะครับ อันนี้เป็นทางเข้า วัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีนะครับ อ๋อด้านนู้นจะเป็น ทำบุญถวายสังฆทานอยู่ไปฝั่งด้านขวามือนะครับ แมว โอ้ ไหน อ๋อแต่มันไม่ลำแผนมัน
ใช่แต่ว่าหางมันยังสั้นอยู่
หางยังไม่โต
ไม่รู้
ตัวเมียไหมเพราะตัวผู้มันต้องมีหางปะ
ถ้าทำให้ตกใจ ถ้าทำให้ตกใจมันจะร้องกรี๊ดจะแบบ
<laughs> ไม่ได้ ไปเดินไหว้พระกัน อันนี้ไงเราบูชาดอกไม้ธูปเทียน ด้านนี้ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน ใช่เป็นกล้วยไม้ กล้วยไม้เยอะมากเลยมีหลายสีด้วย มีสีขาวมีอันนี้ด้วย โอ้ บูชาดอกไม้กัน ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับ นี่เลยด้านในเดี๋ยวเราจะมา ไหว้พระกันตรงนี้ สำหรับปักเทียน อันนี้คือเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ไปเดี๋ยว ขอตัว จุดเทียนไหว้พระ
มันลึกอ่ะมันอันนี้อ่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไป ในพระอุโบสถนะครับ ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีสองด้าน
สรุปฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีมันเป็นบวกกรอบหมดเลยเหรอ ขนาดข้างสองอันเลยอะ
โอ้สวยดี อุ้ยนี่ตรงนี้สวย โอ้โห น้อง
อุ๊ย เหมือนตาบอดเลยอ่ะ
อุ้ย น้องเหมียว
ไม่หรอกนางหลับเฉยๆ
มาที่ตาพี่ดูดิ
ที่ตานางเฉย
โอ้ดู โอ้ยตรงนู้นขึ้นได้ด้วยนี่
อุ้ยวันนั้นปิดเด้อ
โอ้ดูทุกคนนี่ อลังการมาก โอ้ด้านหน้าก็มี ที่เรา อ่านด้านหน้านะ ที่บอกว่าสร้างตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่3ดูอลังการมาก ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ด้านบนกันนะครับ ไปดูว่าบรรยากาศเป็นไงดูสูงมาก ด้านข้างก็ บรรยากาศดีมากเลยแบบ มีเป็นต้นไม้อะไรเงี้ยร่มรื่นมากเลยนะครับในวัด ดูบรรยากาศ ไปทักพักไปไหว้พระเจดีย์นะครับด้านบน เราต้องเดินวน อันนู้นฝั่งด้านนี้ที่เราเดินมานะครับ ขึ้นไปชั้นบนนะครับ บันไดชันมากเลย โอ้โห อันนี้มันเป็นสวนสาธารณะ เออสวยดี นั่นไงนั่นไงมันจะมีตรงนั้นเดี๋ยวค่อย
ๆอ๋อคนนี้นั่นสวนสัตว์เลยเหรอให้ไอ้สวน
ไปเดินวน
ยอ
อ๋อ นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคน ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับโอ้โหยอดสูงมาก อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลัง ลมเย็นสบายมาก เหมียว เหมียว ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นสวนสาธารณะกันอู้ บรรยากาศดีนะ เสียงนก มัน เสียงนกเสียง กา อ๋อ เนี่ยบรรยากาศแบบต้นไม้ใหญ่มาก ร่มรื่นมาก
น้องซันนี่
โอ้โหนก
ตู้เหมือนเป็นประตูโม่
โอ้เสียงนก
ตัวนั้นน่ะที่ไปตั้งแต่รัชกาลที่3อ่ะฉันไม่บอกต้นไม้ใหญ่
อะไรนะ
ใช่
ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
นี่ไงรัชกาลที่3
โอ้ดู ต้นไม้
คือว่า
ใหญ่มากโอ้ดูรากต้นไม้
ไปฝั่งนู้น
อือฮึ เราต้องมาฝั่งนี้ก่อน อันนี้จะเป็น โอ้โห อลังการมาก นู่นด้านนู้นนะครับทุกคนที่เห็นอยู่จะเป็นสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะครับ นู่นไกลๆไม่รู้ว่าจะเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของริมแม่น้ำ บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็น รัชกาลที่3นะครับ ที่เขาก็จะมีอยู่ ด้านหน้าวัดนะครับ อยู่บริเวณท่าเรือเลย เดี๋ยวเราดูด้านนี้ โอ้ โหโอ้โหตัวนั้นโอ้โห โอ้ยเรือด่วนเอ็กซ์เพรส โอ้ปลาแบบเยอะมาก บางตัวโดนเพื่อนดันขึ้นมา เราต้องไปซื้อนมปังฝั่งนู้นนะ ไปซื้อ โอ้นี่เป็น ท่าเรือของวัดนะครับ <laughs> โหดร้ายจังวะ เฮ้ยนี่ วัดเฉลิมพระเกียรติครับ ด้านนี้ วัดเฉลิมพระเกียรติไป ดูอาหารปลาเดี๋ยว
อ่ะไปไหนมีเสียงอันนี้ใช่ไหม
มีเสียงด้านซ้าย
นี้สิ
ต้องใช้แบบมีเสียงด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ได้แล้ว นี่ฝั่งด้านนี้เขาก็จะมีเป็นร้านค้านะครับซื้อของกินต่างๆได้ด้านนี้ก็จะเป็นขนมปังเนี่ยนะครับ ขนมปังให้ปลาเราจะมาซื้อขนมปังอันนี้เป็นของกิน คน นี่ อ๋อ20อันนี้ก็20เหรอครับอ๋ออันนี้ดีกว่า เอานี้ ขอบคุณครับ โอ้ ได้นมปังมาแล้วนะครับถุงละ20 บาท ไปให้อาหารปลากันดีกว่า ฝั่งนั้นด้านหน้า เนี่ยหรือว่าใครจะมาหยอดตรงตู้นี้ก็ได้นะครับ หยอดตู้เอาก็ได้แล้วก็ไปซื้อของวัดก็ได้ เราซื้อเป็นของวัดมา โอ้ ผักตบ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แค่มายืนก็โคลงเคลงแล้วอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
แต่ขนาดนี้
ไม่ใช่ว่าโยนไปปุ๊บตูมนะ กระโดดไปกับน้ำโอ้ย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 
อุ้ยดูหัว
เอ้ย นี่เดี๋ยวให้เป็น ขนมปังเลยของเรา นะ ได้แล้วนะครับขนมปังเดี๋ยวเราจะ โยนให้ปลาเราไม่ให้ตรงนี้ตรงนี้มันเยอะแล้วเราให้ตรงนี้ ว้า โอ้โห ขนมปังเยอะมาก นี่เลยนี่ นี่ ฟิว <laughs> สาธุ ขอให้อิ่มหนำสำราญนะทุกคน <laughs> ทุกตัว ขอให้อิ่มหอมมากเหมือนกิน อันเนี้ยไอติมโบราณอะ ฟิวโอ้โห โอ้โห อิวเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนเลย โอ้โหโห เรียบร้อยแล้วนะครับนี่บรรยากาศนะครับ ดู บรรยากาศเรือท่าเรือหมดแล้ว
ทำไมไวจง
โอ้ยน้อง ดูดิดูดิ โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยมีปลา ไม่ค่อยมีปลาเผือกเท่าไหร่นะ
ไม่มีปลาเผือกนะ
อืม
ไม่เหมือนวัดไร่ขิงเนาะ
ใช่วัดไร่ขิงอันนี้แบบโอ้โหปลาเผือกเยอะมาก นั่น
อ้าวหายไปแล้ว นี่ไง
อ๋อนั่นเห็นตัวหนึ่ง ปลาเผือก โอ้ยมีตัวเดียวเองอะ นู่นอีกนู่นตัวหนึ่งนู่นไกลๆนู่น โอ้โหนกมาเยอะละ ไป นี่เลย วัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัด นนทบุรีนะครับโอ้ด้านนู้นเขาก็ให้อาหารกันอยู่ริม นะ เยอะมาก บรรยากาศประมาณนี้นะครับ อุ้ยเรือมา เดี๋ยวให้ดูเรือให้ดูเรือ ให้ดูเรือ โอ้ ไปแล้ว ต้องมานั่งเล่นสักรอบหนึ่งไงนนทบุรีสาทร
ไปดิ
มันนะ <laughs>
สาทรนนทบุรีอ่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีที่เราพามานะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ search Google Map ก็ได้นะครับ แล้วก็เดินทางมาได้เลยจังหวัดนนทบุรีนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ